สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ในวัน จันทร์ที่หนึ่งกันยาเดือนใหม่แล้วนะคะ วันนี้เป็นเดือนที่รวยรวยรวย วันนี้รวยนะ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภนะ รวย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 ค่ะ เรามาส่องเห็ดนะคะ โอ้ เห็ดกำลังออกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่วันก่อนก็เมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ออกชุดใหม่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเห็ดฟางหลังบ้าน มีเห็ดฟางเก็บหรือเปล่า อ้าว เหมือนเชื้อกำลังจะกลับมาเดินอีกแล้ว นะ เออ เหมือนเชื้อเห็ดเขากำลังจะกลับมาเดินอีก เดี๋ยวเราไปดูสิ อ้าว ไม่ได้มาเก็บเลย โอ้โห เน่าซะแล้ว นี่นี่นี่ขึ้นแล้ว เอฟ ซี โอ้โห นี่ไง ขึ้นแล้ว นะ อืม ตอนนี้ไม่ได้มาเก็บนะคะ โอ้ เน่าเลย เน่า อันนี้ก็นี่หนึ่งดอกนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตอนนี้เราปล่อยไปแล้ว เราปล่อยให้เขาขึ้นแบบธรรมธรรมชาติเลยตอนนี้ อ่ะ นี่ค่ะ เชื้อกำลังเดิน นี่ นี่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  โอ้ อันนี้เก็บได้เลยค่ะ ตูม ว้าว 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 กลับมาเก็บเห็ดได้อีกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นี่นี่ นี่นะคะ โอ้ เช้านี้ได้เห็ดแล้ว ได้เห็ดไปทำกับข้าวแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราดูซิ เผื่อมีอีก เออ เช้านี้หาเห็ดได้หนึ่งดอก <laughs> เห็ดฟางนะกำลังเริ่มออกอีกแล้ว น้องแมวทำอะไรตรงนู้น แมว ทำอะไรตรงนู้นจ๊ะ โอ้ นิ่งเลยนะ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่สดใส อืม ปลอดโปร่งนะคะ สาธุนะ วันนี้แอนก็ปั่นผ้า ปั่นผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องวัวกัน ไป มีใครสุมไฟให้น้องวัวหรือยัง ไปนะ Morning อ่ะ ตอนเช้านะ เอฟ ซี โอ้ นี่นะ สวมารวมตัวกันที่จงน้องวัวนะฮะ นี่ค่ะ สุมไฟให้แล้วนะคะ น้องวัวเดี๋ยวมีข่าวดี เอาดาด้ามาปุ๊บทำไงเลย ดาด้ามาปุ๊บขึ้นไลฟ์เลย
ขึ้นไลฟ์เลย
โอ้โห
ไลฟ์เสือจะอะไร
แสดงว่าเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ดาด้าเพิ่งมาเพิ่งตื่น
ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย
โอ้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์
มาตามหาผ้าเขียว
โอ้ อุ้ย อันนั้นตัดหญ้าแต่เช้าเลย อ่า สวนยางตัดหญ้าแต่เช้าแล้ว เป็นไง บุญรอด บุญเหลือ อร่อยเลย อืม
ที่
อะไร อะไร
คอกวัว
อะไร
คอกวัว
<laughs>
ไปดูนี้
นะ ก็เดี๋ยวช่างเขาก็จะมา เอ่อ ตี ตีรั้วให้กับคอกวัวเนาะ เออ เอากินไป กินไป กินไปนะฮะ น้ำอยู่ทางนู้น นู่นน้ำอยู่นู่นนะคะ อันนี้ก็ไว้ให้เขากินเนาะ อ่า น้ำก็มี น้ำก็มีนี่ นะ เอฟ ซี บอกไม่เห็นน้ำเลยนะคะ น้ำอยู่นี่นะ นู่นนะคะ อืม ตัดหญ้านะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เพื่อนบ้านเรา
เขาคิดว่าเจ้าตัดหญ้านะเขาก็เลยว่าเออ
มีอะไรอินทิราเห็นกรีดการ์ดกัน อะไรหล่น
เราเจอฝรั่งไส้แดง
โอ้ เดี๋ยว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  โอ้โห เดี๋ยวมีกี่ลูก
ลูกเดียวสองลูก
ลูกเดียว เอาสองลูก เออ เอา อืมอร่อย
ไส้แดงไหม
อืม อืม เออ อืม
ความเป็นไปของสองแม่ลูกนะฮะ
ได้ฝรั่งกิน อู้ ทำไมภาพนี้น่าเนียนมาก
มันจะอยู่ที่กล้อง
เออ อืม อร่อย กินฝรั่ง
ไส้แดงไส้แดง
อืม ไส้แดง
รอด้วยหมดไปแล้ว
มันมีแค่สองลูก
อืม อืม นี่ กิน กิน กินไก่ต้น สดๆเลยท่านผู้ชม
ต้นนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นนู่น
ต้นนั้นลูกใหญ่มันไม่สุก
นู่น นู่น นู่นไงข้างล่างนั่น
ไปเร็ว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 
ไปเร็ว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 อินทราเร็ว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 
ต้น
นี่
นี่ไง
อินทิรานี่ไง นี่ไงดาด้านี่นี่
ฮะ
นี่ดาด้านี่
ก็อย่า
นี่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 
มันต้องสุกนิ่มๆ
นี่ไงเหมือนเรากินไง
เร็ว มา
เออ มันต้องสุกนิ่ม
นี่ไงลูกนี้ก็ยังไม่สุก
เร็วเร็วกินได้
ๆ ไม่ไม่แข็งเรากินไม่ได้
เหรอกินไหม
กินเลยฟันแข็งแรง
เด็ดแล้วมัน
อืม
กินไม่ได้
เอฟซีอร่อย
โอ้โห หนุ่มหล่อของเราก็มาแต่เช้าเลยนะ
หนุ่มเรา
ไม่ทัน
อ้าว
นี่ฮะ
ไม่ทัน
ทำไมใส่ชุดแบบนี้ล่ะดาด้า
ก็เห็นฝนลงเม็ดพ่อก็เลยรีบกันฝนไว้เลย
อ๋อ
กลัวไม่สบาย
โอ้
อืม
นี่เราก็รีบกัน
ย
รวมตัวกันที่
ทาแป้งก็ขาวอ่องตองเลย
รวมตัวกันที่คอกวัวฮะดู
ครีมกันแดด
ฮะ
ที่คุณแม่ฉีดให้เพิ่งทาวันแรกวันที่หนึ่งเนาะ
ดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชม อืม อืม
อ๋อนี่คือทาครีมกันแดดอ๋อไม่ได้ลงแป้งสักหนึ่งอ๋อ
อืม
เป็นไงพอดูพอดูได้ไหมพอไปวัดตอนเพลนเพลได้หรือเปล่า
ได้สายๆไปได้
อืม
แต่แนะนำหน่อยไง
ว่า
นี่ด้วย
อ๋อเอ้ยประหยัดประหยัดเดี๋ยวมันเดี๋ยวหลอดหนึ่งใช้ได้เดือนหนึ่ง
ไม่ใช่นี่มันเป็น
อ้าว
มันเป็นเอี้ยว
มีอะไรกินกันน่ะ
นะ
ฝรั่งหมดแล้ว
เขากิน
ฝรั่ง
หมดแล้ว
ฝรั่งมักซิดาดอนหมดแล้ว
หล่อนคืออะไร
ฝรั่งฝรั่ง
ก็มักซิดาดอนไม่มันมีมันมีเขียวกับขาวนะ
ตอนนี้เนี่ย
นี่ไงที่อยู่ติดดินเนี่ยไม่เอาเหรอ
ถ้า
เก็บเลย
ของจริงอะ
กิน
ถ้า
ฟันดี
ได้
แผ่นสีขาวนะเขา
ก็กินได้แต่ดาด้า
กิน
จะเรียกว่า
เขาฟันไม่
ได้แล้ว
สุกแล้วนะเนี่ย
ดีเขากินไม่ได้
เออเดี๋ยวมันจะเน่า
เออฟันไม่ดีกินไม่ได้
รีบกินเลย
กินเลย
มันสุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาลูกนั้นดีกว่าไหมข้างบนนี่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 
เนี่ยนี่มันสุกแล้วเนี่ย
เสือข้างบนก็มี
เออ
เอาลูกนั้นดี
นะ
มันโดนแดด
กว่าไหมอันนั้นยังยังยืนนู่นนู่นลูกนั้นน่ะลูกนั้นน่ะ
อืม
ไหนลูกไหนอีก
นะเดินมาฝั่งนี้
อืม
นี่
ไม่ใช่ฝั่งนี้ที่ห่อไว้ลูกบนลูกบนน่ะ
นู่นไงขาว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 
ข้างบนบนหน่อย
อ๋อนั่นนะ
เออเออเออ
เอออันนี้ก็สุกแล้ว
เออนั่นแหละกินได้นั่นแหละ
โอ้คุณผู้ชมมันสุกแล้วเดี๋ยวเราจะกินคาต้นดีกว่า
โห ส้มโอที่เราช่วยกันปลูกนะคะโอ้กำลังงาม
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะกินคาต้นนะฮะ
เห็นผ้ายังไม่ได้
อืมเออ
ปีนได้ไหมอ่ะ
ผ้าวางอยู่
อะ
ปีนเก็บได้ไหม
โอ้
อะ
ได้
ทีนี้เราค่อยตามหา
ฮะ
ได้
น่ะ ค่อยก็ว่าอยู่ว่าค่อยตามหาผ้าสีเอ็นของคุณปาทบ้านนะ
เออ
ค่อยเกือบลืมไปแล้ว
ก่อนกินต้องร้องเพลงด้วยนะ
ค่อยก็ว่าอยู่ว่าค่อยวางไว้ไหน
เออ ร้องเพลงว่า
มาส่งเจ้าได้สับนี้ลา
มาส่ง
ปลายฟ้า
ไหนไม่เห็นปลายฝาเลยนู่นต้องย้อน
เขา
ต้องย้อนประดูนู่น
บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง
เออโอ้ปวดท้องเลยว่ะค่อย
แล้ววะเอ้ยจับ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 เดี๋ยวไปไปเทิร์นไปไปเทิร์นเร็วๆไปไปเทิร์นอืม
ปวดท้องเลยว่ะค่อยปวดท้องเลย เออไปไปไป
เออ
เอออืม
บ่เครียดบ่จมบ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง
เราก็เปิดไว้ก่อน
ระหว่างทางอ้ายนี้ก็ดีใจหลา
โอ้
อันนี้เรา
ย
โอ้ย
ต้องกินจากต้นเลย
จะกินคาต้นเลยเหรอ
แมน
อะไรปลายฟ้าปลายฟ้าอะไรนะ
พอแล้วเราต้องเยอะเดี๋ยวมันจะติดแดง
อ๋อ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 
<laughs> โอ้โหยสดสดจากต้นเลยเอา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 
เออเออ
เอาโอ้โห
อืม
เออ
เป็นไงฮะ
หวาน
ไป
ฮะ
เออ
ฮะ
โอ้ย
หวาน
สดสดจากต้นเลยท่านผู้ชม
อืมอืมพรุ่งนี้ค่อยมากินต่อ
โอ้ อ่ะพรุ่งนี้มากิน
อ่ะ
อืม
พรุ่งนี้มากินต่อโอ้
อ๋อ
ย
รู้แล้ว
นะ
เสือจะกินให้เหมือนกระรอกพอกินอิ่มแล้วก็ไปหิวแล้วก็กลับมากินใหม่
เสือบอกว่าพรุ่งนี้มากิน
เออแหละดีแล้ว
พรุ่งนี้มากินต่อโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
อ่า
อ้าว
อืม
พูดเล่นพูดเล่น
กระรอกกระรอกเขากินนะเขาจะกินแล้วก็อิ่มแล้วก็พอแล้วก็ไป
กรอบแล้ว กรอบ
พรุ่งนี้เขาก็มากิน
อ่านะเอฟซี
จากต้น
ใหม่
อืม นี่ค่ะก็เป็นความสนุกสนานม่วน
เออบอกพวก
ดีแล้ว
ของสวเรานะทุกคนเนาะ น้องวัวก็เดี๋ยว
เยอะแล้ว
ช่างเขาจะมาตีคอกให้ใหม่นะ เอฟ ซี นะคะ ไปนะสวัสดีทุกคนไป เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเรานะคะ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะนะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้านะคะสินค้า ที พี ครีมเซรั่มสบู่ นะแล้วก็เสื้อองค์ปู่ด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย